บรรยากาศบ้านริมคลอง อีกฝั่งหนึ่งครับ เมื่อวานพ่อใหญ่อ้วนไปฝั่งหนึ่ง มื้อนี้มาอีกฝั่งหนึ่ง เก็บภาพมาฝากพี่ต้อนน้อง นี่ดอกคูณกำลังบานสะพรั่งนะครับ บ้านเมืองเพิ่นสะอาดสะอ้านดีพี่น้อง เพิ่นปลูกผัก ริมคลองก็จะเป็นผักบุ้งผักกระเฉดนะครับ มักย่อมดกเต็มต้นเลย เพิ่นอาจจะขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ แบบนี้อาจเป็น เพิ่นสิขายก๋วยเตี๋ยวกัน ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น้ำตกนะครับ บรรยากาศดีครับ น่าชมน่าเที่ยวอยู่ ต้นหูกวางใหญ่ ออกไปทั้งพุ่นก็ให้นะเพิ่น มีสวนมีสวน เฮ็ด ปลูกดอกไม้ขาย พู้นอยู่ทางพุ่น นี่ต้นหยังต้นอ้อยดำมะนะครับ ศาลาริมน้ำเพิ่น ภาพบรรยากาศยามเช้าๆ ความสุขอีกรูปแบบหนึ่งนำภาพมาฝากเพื่อนๆนะครับขอให้มีความสุข ในการทำงานในการดำเนินชีวิต ส่งมอบกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับผม ต้นมะกว่า นี่จะเป็นมะกว่าก้นครกนะครับ ลูกเบ้อเร่อ